สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุประกาศเตือนด่วนพายุโซเดลรุนแรงที่สุดพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลางในขณะที่ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดน้อยลงสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองอันหนึ่งพายุโซนร้อนโซเดลพายุระดับสามบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมหลังจากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคมและจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ